กับพี่อ้อยจิรวด
สวัสดีค่ะดีใจนะวันนี้ได้อยู่กับพี่โตได้มาออกรายการนี้ชอบรายการเขาค่ะ
ี พี่อ้อยมีเมนูแนะนำตั๋วอะไรอะไรฮะ
จะบอกให้ตอนนี้เริ่มทำกับข้าวเป็นแล้วค่ะ ตอนนี้ทำผัดกะเพราค่ะ ตอนแรกนะพี่ตู่พี่เริ่มจากผัดกะเพราหมูสับ
ผัดกะเพรา
แล้วก็เริ่มมาเป็นกุ้งบ้างปลาหมึกบ้างโอ้ยเดี๋ยวนี้
ฮะ
expert ค่ะ
เมนูยอดฮิต
เมนูยอดฮิตค่ะ
ฮะเราต้องเตรียมอะไรบ้างพี่อ้อย
ตอนแรกเนี่ยพี่ของพี่เนี่ยพี่ทำน้ำมันมะพร้าวพี่ตู่เพราะว่าเขาบอกว่าเวลาผัดทอดอะไรเนี่ยน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์เนี่ยมันจะทำให้อาหาร
อ๋อ เป็นน้ำมันสายกลาง
ใช่ค่ะ มันจะทำให้ปลอดภัย
อืม
ใช่ไหมคะ จากนั้นพี่ก็สับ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 หมูนะล้างให้สะอาดแล้วสับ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 แล้วก็พอน้ำมันมันร้อนจัดใช่ไหมคะพี่ก็เอาหมูใส่ลงไป แล้วก็คั่ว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 จากนั้นก็เอาซอสผัดกะเพรา
ฮะ
เดี๋ยวนี้
สะดวก
สมัยนี้เขาเขาเรียกว่าสมัยใหม่ค่ะไม่ต้องอะไรมากเอาซอสผัดกะเพราใส่ลงไปใส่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 แล้วก็คั่ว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 พอมันเข้าปั๊บกะเพราที่บ้านพี่ปลูกเองค่ะ
อ่ะ ปลูกเองในกระถาง
กะเพราเยอะเลยใส่ลงไป อร่อยอร่อยจริง ๆ ค่ะ ตามด้วยไข่เจียว
อืม
ตอนนี้จะบอกให้เป็นเมนูยอดฮิตของที่บ้าน เพราะที่บ้านทุกคนจะบอกอร่อยจริงค่ะฝีมือพี่อ้อย
อ่าเดี๋ยวตู่ไปลองทำดู
ค่ะพี่ตู่ต้องลองสะดวกด้วย
สะดวก
เราไม่ต้องมานั่งตำโน่นตำนี่มากมายใช่จ้ะ
ได้ฮะขอบคุณนะพี่อ้อย
ค่ะพี่ตู่ขอบคุณค่ะ
เมนูผัดกะเพราหมูไข่เจียวอร่อยง่ายๆด้วยซอสผัดกะเพราทำกี่ครั้งก็อร่อยจากพี่อ้อยจิรวดีลองไปทำดูตู่ว่าได้